กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hinovel Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีม ทีมถึกนะครับ ทีมถึก เป็นสมการผู้สามเอาผู้สามสามผู้อาวุโสนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่า มีสามตัวนี้อยู่ในทีมเนี่ย จะเป็นทีมที่ค่อนข้างถึกและ perfect มากนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับ ก็ขอแนะนำไว้ก่อนนะครับว่าทีมนี้เนี่ยเหมาะกับ ช่วงต้นเกมนะครับ ต้นเกมสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆนะครับ ก็ รอดูนะครับ ก็ สักช่วงประมาณเลเวลสามสิบถึงไม่เกินห้าสิบเก้านะครับ ก็จะดีนะครับ ก็ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทีมผมจัดไว้แล้วนะครับ ก็จะแนะนำในส่วนของ สามตัวนะครับ ที่กล่าวถึงมานะครับ ก็จะมีสามตัวนี้ครับ
时每刻，我都期待着和强者的对决。
สามตัวนี้เป็นสมการหลักนะครับ สามตัวนี้ถ้าอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ทีมนั้นจะเป็นทีมที่โคตรถึกนะครับ ถึกนรกแตกเลยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะแนะนำเป็นทีม เซอหลงกับมู่ไปนะครับ ซึ่งความเร็วของมู่ไปเนี่ยต้องเร็วกว่าเซอหลงหน่อยนึงนะครับ เพราะเซอหลงทำหน้าที่เจาะเกราะนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ในส่วนของปูกระดูกเข้าไปนะครับ ปูกระดูกตรงนี้ถ้า ใครมีปอใส่ซีให้ใส่ปอใส่ซีนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ มู่ไปครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะครับ เอ ที เค ล้วนนะครับ นี่ผมยืม ไอ ดี น้องเข้ามารีวิวนะครับ เสือหลงนะครับ สองหนึ่งสองหนึ่งนะครับ crit damage ล้วนนะครับ อาร์นิ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะครับ อาร์นิ่งให้ใส่เป็น เอช พี ล้วน เอ้ย speed ล้วนนะครับ แล้วก็ ปูกระดูกนะครับ จะใส่เป็นสองหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งสองหนึ่งสองก็ได้นะครับ หรือนะครับ ถ้าไม่เล่นสายวางบ่อก็ ก็เป็นหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ พันกลนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะทำให้ศัตรูรับ damage สูงขึ้นนะครับ เอ ที เค นะครับ ปูกระดูกนี่ผมใส่ไปแทนปอใส่ซีนะครับ เพราะ ไอ ดี นี้มันใส่ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับ เอช พี ล้วนนะครับ ถ้าปอใส่ซีก็จะเป็น หนึ่ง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 นะครับ ก็จะเป็น เอ ที เค นะครับ หรือ S Speed ก็ได้นะครับ ปูแรกครับ หนึ่ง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 นะครับ เอช พี ล้วนนะครับ ก็ทีมก็จะมีประมาณนี้ครับ เรียง speed ตามนี้เลยนะครับ ปู่แรดอยู่หลังสุดนะ แล้วก็ เสือหลงกับตัวทำ damage เสือหลงกับมู่ไปเนี่ย ให้มู่ไปอยู่ก่อนนะครับ ส่วนสามตัวด้านหน้า ก็อันนิ่งปู่พิษอยู่ส่วนหน้าได้เลยนะครับ ถ้าเป็นปอไซซีเนี่ยปอไซซีจะอยู่หนึ่งก่อนแล้วก็ได้หรืออยู่ที่สองก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปทดลองให้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ผมยืม ไอ ดี เข้ามานะครับ กลัวเขา login ซ้อน อืม เดี๋ยวผมขอดู ขอทดสอบกับ เอ ไอ นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟเลเวลเจ็ดสิบ up แล้วนะครับ ก็ มันมันมันหาคนที่เร็ว อ่า ตอนนี้พลังทีมเท่าไหร่ อ่าสิบสี่ล้านนะครับ ผมขอหาคนที่พลังใกล้เคียงกันนะครับ กำชับนะครับว่า เหมาะสำหรับนะครับ เหมาะสำหรับ อ่า เซิร์ฟเวอร์ที่ว่า อยู่ต้นๆนะครับ เหมือนกับช่วงต้นเกมนะครับ เหมือนสักเลเวลสามสิบถึงห้าสิบเก้าไม่เกินนั้นนะครับ ถ้าเกินนั้นจะเป็นอีกเซตหนึ่งแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นพวกอาอินนะครับอาอินอะไรพวกนี้มาแทนแทนทีมทีมทีมถึกแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเปิดเป็นโหมดยุติธรรมนะครับ เพราะว่า จะได้เป็นค่าพลังกลางนะครับ ทีมนี้เป็นทีม auto ได้เลยนะครับ เราเรา ไม่ต้องไปกำหนดอะไรเลยนะครับ auto ได้เลยนะ auto ได้เลยนะครับ ใช้เป็นทีมกันบ้าน ทีมกันบ้านได้นะครับ ทีม สู้แบบทั่วไปได้นะครับ ข้อดีของทีมนี้นะครับคือ เอช พี ของฝ่ายเราเนี่ยจะไม่ค่อยลดนะครับ เมื่อลดเนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามตีเนี่ย เอช พี จะเด้งมาตลอด เนื่องจากเป็น skill ของอานิ่งนะครับ ที่ทำหน้าที่เด้งเลือดนะครับ แล้วก็ damage ที่ได้รับจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะลดลงนะครับ เกือบครึ่งเลยนะครับ ก็เป็นเพราะปูพิษนะครับ ปูพิษจะทำหน้าที่ลด damage นะครับ ส่วนปูแรกเขามี skill อมตะนะครับ เขาทำให้ทีมเราเป็นอมตะได้นะครับ แต่ว่าทีมนี้ถ้าไปเจอพวกนาลีเนี่ย ถ้าเจอนาลีแบบสายสองนะครับ สอง สองหนึ่ง สองหนึ่งอะไรเงี้ย ให้เป็นแหวนหนึ่งสายไอสายสองนะครับ ก็
来一场堂堂正正的对决！
เขาจะลบ buff buff ของปูปูแรดเรานะครับ
来一场堂堂正正的对决！
ก็ทำให้เราอ่อนลงนะครับ อันตรายนะครับ แล้วก็ในส่วนของมู่ไปทำหน้าที่เจาะเกาะนะครับ แล้วก็ส่วนของหอกงูนะครับ ก็จะทำหน้าที่ รัวปืนกลนะครับทำ damage หลักนะครับ ก็ทีมนี้ จะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าว่าฝ่ายตรงข้ามใช้ turn เยอะเมื่อไหร่จำนวนของหอกงูที่ปล่อย ปล่อยออกไปเนี่ย ปล่อยจำนวน หอกออกไปเนี่ย ก็ตามตามจำนวนของ turn ที่ฝ่ายตรงข้ามใช้นะครับ ยิ่งถ้าคนของฝั่งเขาเยอะนะครับ ก็จะทำให้ฝั่งเราก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ นั้น speed ผมเลยไม่เน้นเร็วนะครับ ผมจะรอให้สองตัวนี้ออกหลังเพราะอะไรครับ ผมรอให้หอกหอกงูเนี่ยกับมู่ไปเนี่ยออกทีหลังของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพื่อที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามได้จู่โจมก่อนนะครับ เพราะยังไงเขาก็ตีเราไม่เข้านะครับ สังเกตดูนะครับ เอช พี ไม่ลดเลยนะครับ
聆听海神的指引。
ส่วนปูกระดูกนะครับ ข้อดีก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามมีโล่ปูกระดูกจะออกไปตีแล้วทำให้ลดโล่เขานะครับ ทำให้เขาไม่มีโล่นะครับ นี่ครับ จบแล้วนะครับ หลักๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอในทีมที่อยู่ในระระดับเดียวกัน หรือไม่ก็เป็นทีมที่ว่า อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ ต้นเกม ถ้าเจอเสือนี่คงไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเสือสาม สามดาว สามเหลืองนี่ก็น่าจะพอสู้ได้อยู่นะครับ เพราะเสือเขา ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราเราควรใช้ใช้กับทีมที่ อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ หรือเซิร์ฟที่เป็น เป็นพวกต้นเกมนะครับ ช่วงเลเวลสามสิบถึง ห้าสิบเก้านะครับ ไม่ไม่แนะนำให้เกินนี้นะครับ อืม เดี๋ยวผมลองหาอีกสักทีมนึงนะครับ นาลี นาลีผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเจอเป็นสายแบบลดโล่เนี่ย เราอาจจะแย่ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอลองลองทีมนี้ดูนะครับ เนี่ยข้อควรระวังนะครับ ถ้าว่านาลีอยู่ในสายแบบเนี่ยลดสาดน้ำเนี่ย
此方乐土
คือลดโล่เรานะครับ ทำให้ทีมเรา
由我守护。
ไม่เป็นอมตะนะครับ เป็นข้อเสียนะครับ
七宝真言，
แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ
众杀，随我突出重围！聆听光明的恩
อ่า นี่เป็น meta ของหกปีกนะครับ เสี่ยวไปกับหกปีกเขาอยู่ด้วยกันเนี่ย
以我圣剑
ปีกเปิด หกปีก เอ้ย
终结。
เสี่ยวไปใช้ skill สาดน้ำเนี่ยก็จะทำให้ดึงตัวที่ damage สูงสุดออกมานะครับ ใช้ skill ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ
冻结之审判。
ก็ค่อนข้างเป็น combo นะครับ เนี่ยครับเลือดเราลดเห็นไหม ปูพิษเลือดเราลดนะครับ แต่พอฝ่ายตรงข้ามตีเนี่ยเดี๋ยวก็เต็มนะครับ หรือไม่ก็อันนิ่งตีธรรมดาไปก็เลือดเต็มเหมือนเดิมนะครับ
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
เดี๋ยวรอดูหอกงูเราก่อนนะครับ
白虎魔神变，白虎烈光波，
โอเค
王者奥义。
อ่ะหอกงูเราไม่ออกนะครับ
此方乐土
น่าจะติดใบอะไรทุกอย่าง
由我守护，以我圣剑至此终结。
流转吧，七宝光华。
聆听光明的恩。
เดี๋ยวรอดูกันไปก่อนนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าต้องเป็นทีม
聆听光明的恩典。
ทีมในช่วงต้นเกมเหมือนกันนะครับ ต่างคนต่างไม่มีพวกเนี้ยเหมือนกันนะครับ จะต้องเป็นเซิร์ฟที่ว่าหลังจากนี้ครับ ต้องเป็นแบบพวก meta แบบ เอส เอส อาร์ อย่างเดียวไม่มีแบบตู้ เอส พี มายุ่งนะครับ นี่ครับ
浩荡沧海，任我东西。
พลิกกลับมาชนะได้นะครับ ถ้าเกิดว่าปู่พิษเราตายตัวแรกเนี่ย เราจะรับ damage แรงขึ้นนะครับทั้งทีม แต่ถ้าปู่แรดเราตายตัวแรกนะครับ buff อมตะเราก็จะหายนะครับ แต่ถ้าอันนิ่งเราตายตัวแรกนะครับ ก็คือว่าทีมเราก็จะไม่มีการเด้งเลือดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือว่ามีแค่หลอดเดียวก็คือหลอดเดียวเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาแนะนำกันนะครับ ว่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ถามหาเข้ามานะครับ ว่าให้แนะนำทีมถึกนะครับ ผมก็นึกทีมไม่ออกนะครับ ว่ากลัวแบบ ถ้า meta ต้นๆเนี่ยก็ ก็แนะนำทีมนี้นะครับ เพราะว่าผม ไอ ดี หลักผมผมก็เล่นมากับทีมนี้นะครับ ทั้งทั้งยกพลทั้งสี่สำนัก ทั้งเทียนโตผมเล่นทีมนี้มาตลอดนะครับ ก็ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ